กราบสวัสดีสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพี่น้องมา มื้อนี้อยู่ในเกม carparking สอง นะครับ carparking สอง มาใหม่ เดี๋ยวสิพามาสอนจูนรถนะครับ จูนเครื่องนะครับ ให้ได้ สองร้อย ม้านะครับ พี่น้อง นี่มาเบิ่งกันครับ จากของเก่าของเดิมนะครับ มีแค่ สองร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะครับผม จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ ที่เขาจะซื้อไปแต่งนะครับ รุ่นนี้เลยนะครับ รุ่นนี้เลย รุ่นนี้เลยนะครับผม แต่งจั่งใดให้มันโหดมันแรงนะครับ บ่แพ้กับพวกอันใช้เหรียญทองซื้อนะครับ นะ พวกใช้เหรียญทองก็บ่ใช่ว่าจะแรงเสมอไปนะครับ แรงนะครับ อ่า ไป ไปดูกันครับผม อ่า อันดับแรกครับ เข้าหม้องนี้เลยนะครับ เข้าหม้องนี้เลยนะครับผม ไป นะครับ เครื่องครับผม เครื่อง เครื่องนะครับ ไปเบิ่งเครื่องนะครับ ไปเบิ่งเครื่อง อ่า แล้วก็ไปซื้อเครื่องนะครับ เอ็ม แปดสามแปด ที นะครับ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี นะครับผม ไปซื้อเครื่องนี้นะครับ ตัวที่เขาจะซื้อคือตัวตัวนี้นะครับ นี่ เครื่อง เครื่อง วี แปด นะครับ เครื่อง วี แปด สีทองนี่นะครับ อ่า พอซื้อเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาแต่งครับผมบัดนี้ อ่า ใส่ลูกสูบฝาสูบครับผม อ่า จะเป็นตัวนี้นะครับ อ่า ครับ กดซื้อตัวนี้ได้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับผม ตามนี้เลยนะครับ ซื้อตามนี้เลย นี่พวกนี้ stage สองนะครับนี่ก็ stage สองนะครับ ลูกสูบ stage สองครับผม อ่า อันนี้ก็สุดท้ายครับนะครับ มา แล้วก็มาเบิ่งอันนี้อีกตัวหนึ่งครับ อ่า stage สอง stage สาม stage สามนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม ต่อครับคลิปดีนะครับ อันนี้ผมมีนะครับ อ่า ตัวนี้ stage สาม stage สาม stage สามนะครับผม ไปอย่างเร็วนะครับ ตัวนี้นะครับ ของเก่าของเดิมไม่มีไปเปลี่ยนนะครับ ไม่มีของเปลี่ยนนะครับ ตัวเดิม อันเก่าอันเดิม หมอนงหมอน้ำ อันเก่าเดิมครับไม่มีเปลี่ยนนะครับ เทอร์โบ อันเก่าครับ กล่องอันเดิมครับผม จะสิประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเกียร์กันครับ ไปดูเกียร์ เฟียงเกียร์นะครับ เฟียงเกียร์ก็สิเป็นแบบนี้นะครับผม แซด เอฟ นะครับ สี่ เอช พี สองสอง นะครับ ก็สิเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ครับตอนนี้ก็สิเป็น stage สองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตามนี้เลยนะครับนี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับสุดท้ายนะครับ สุดท้ายสุดท้ายนะ ขึ้น dyno เบิ่งว่า แต่ว่าอย่าลืมมาเปลี่ยนน้ำมันด้วยครับ ต้องมาเปลี่ยนน้ำมันด้วยนะเป็น อี แปดห้า เด้อพี่น้องเด้อครับผม ลองขึ้น dyno เบิ่งครับ dyno นะครับ ปรับมาสีเขียวสุดนะครับ เบิ่งเบิ่งตามนี้เลยนะครับ มานี้เลย โอเค ผมขึ้น dyno กันครับเบิ่งสิได้ ขึ้น dyno สิได้มาจักโตครับพี่น้อง ไป ครับผมไป เดี๋ยวไปเบิ่งของจริงกันครับ จะแล่นโหดขนาดไหนนะครับ สี่สี่ สี่ สี่ สี่หาบ่ สี่หา สี่ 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 สี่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  สี่ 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 นี่คือยา ยาทาแข้งแน่นอน เห็นว่า ไปวัดไดโนนะครับวัดไดโนอยู่ พันเก่าเนาะพี่น้องร้านร้านที่สามนะครับเห็นว่า อ่า เลยมาไว้สกัด มาซ้ำ กันเลยนะครับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบนะครับแรงไปนะครับใส่กันเลย อันนี้ก็คือ ขึ้นอยู่กับเกียร์นะครับผู้ที่จูนเกียร์ดีกว่ากันนะครับ นี่ขึ้นกับเกียร์แล้ว เบิ่งไฟดีนะครับ เห็นไหม เขาเรียนอยู่ เจ็ดจุดหนึ่งสองนะครับของเขาเรียนอยู่เจ็ด จุด แปดเจ็ดนะครับพี่น้องเห็นไหมอ่า ของเขาก็คือเจ็ดวิต้นๆนะพี่น้อง เราจะพามาวิ่งแบบพันพันหกร้อยนะครับ พันหกร้อยนะครับ เรียนจะมี ไป สิบเจ็ด สิบเจ็ดวิจุดเก้าสามนะครับผม ไม่ครับผมว่าผมว่า พอแล้วนะครับโอเค ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้นำด้วยครับผม อย่าลืมเบิ่งให้จบนะครับคันเบิ่งกลางๆนะครับผมท่อนกลางๆจะมี สูตรจูนเกียร์บอกอยู่นะครับ เว็บหนึ่งนะครับ อ่าคันได้สูตรนี้คือจะแล่นประมาณนี้เลยนะครับผม ดูให้จบนะครับ ขอบคุณครับผม อยากเบิ่งรุ่นใดอิหยังคอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวจะมาจัดการให้ครับผม